ของเล่นที่ฮิตที่สุดในช่วงนี้จะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก beybladex ทำไมถึงฮิตได้ขนาดนั้น เพราะว่าเขามีความสนุกและรายละเอียดมากกว่าที่คุณคิด ไปเล่น beyblade กัน 3 2 1 go shoot โอ้ หนูตัวแตก โอ้ ทุกคนตอนนี้มันจะมีของเล่น item อยู่ชิ้นหนึ่งที่มันฮิตมาก นั่นก็คือ beybladex คือเป็นกระแสสุดๆ ตอนแรกตัวท็อปเนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจเลย ตอนแรกเขาก็คิดว่ามันก็คือ beyblade หมุนหมุนหมุนชนกัน แต่จริงๆแล้วมันพิเศษกว่านั้น ด้วยความที่ท็อปอยากลองเล่นบ้างท็อปก็สตาร์ทรถชิมขับรถไปเลยครับเซ็นทรัลมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าพนักงานบอกว่าหมดหมด จ่อยเลย พนักงานบอกว่าเดี๋ยวมีเติมของด้วยความที่ท็อปอ่ะไม่ท้อท็อปก็เลยไปอีกรอบนึงปรากฏว่าหมด ไม่มีเลย มันจะฮิตอะไรกันขนาดนั้นนี่ขนาดเซ็นทรัลอุบลนะ หาไม่ได้เลย แต่ว่าวันนี้เราได้มาแล้ว เป็นชิ้นสุดท้ายของร้านเขาด้วย กดสั่งออนไลน์เลยครับผมไม่ทนแล้ว จะได้รู้ว่าทำไมมันถึงฮิตเนี่ย และมันสนุกยังไง วันนี้ก็จะได้เล่น beyblade แล้วกว่าจะได้มา ตอนแรกก็คิดว่ามันแค่ชนกันธรรมดา แต่ทำไมมันถึงฮิต ท็อปก็เลยไปหาข้อมูลมา ท็อปก็เลยรู้ว่ามันมีรายละเอียดของมันที่ทำให้มันเล่นสนุก พูดถึง beyblade ท็อปขอย้อนกลับไปในช่วงท็อปยังเด็กอยู่ ท็อปก็จำได้เลยว่าตอนเด็กๆอะ beyblade อะท็อปจะต้องไปที่หน้าโรงเรียนแล้วไปเลือกซื้อ beyblade และเอาไปเล่นแข่งกับเพื่อนหลังเลิกเรียน ท็อปจำได้เลยว่าตอนนั้นอะสมัยนั้นอะมันจะต้อง shoot ให้นานที่สุดถึงจะเป็นผู้ชนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สายที่เราเล่นอะเลือกมันแบบยาวๆ มันจะได้แบบอยู่นานๆดึงปื๊ด ซึ่งตอนเด็กๆนี่คือเล่นไปเรื่อยเลยนะ ไม่รู้กฎไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องแต่ว่าตอนเนี้ย beyblade ตอนนั้นมันเป็น beyblade ธรรมดา แต่ตัวเนี้ยมันเป็น beyblade X ที่กลับมาฮิตใหม่เพราะว่าเขามี beyblade ภาค X ไง มันก็เลยกลับมาฮิตใหม่คุณปาล์ม beyblade อะ
สมัยนู้นเราดูก็ฮิตนะการ์ตูนอะ
เด็ก ใช่ท็อปจำได้ว่าการ์ตูนอ่ะมันน่าจะมีหลายภาคนะ แต่จำได้ว่าตอนนู้นที่ดูอ่ะมันจะมีคุ้นหูปะเต่าคะนอง พยัคฆ์อรุณอะไรอย่างเงี้ยคุ้นหูไหม น่าจะคุ้นในยุคเรา
หงแดง
น่าจะคุ้นในยุคเราเนาะเด็กๆก็คงอาจจะไม่คุ้นปะโอ้จำได้นะตอนเด็กๆอะพูดเหมือนตามการ์ตูนด้วยนะแบบที่ทูวัน ไปเลยเจ้าเต่าคะนองอ๋อเรามีอีกตัวหนึ่งคุณปาล์มที่ผมไม่ได้พูดชื่ออะไรนะมังกรฟ้าคุณปาล์มจำได้ไหมเหมือนจะมีแบบ 4ตัวละครอะแล้วเราก็เล่นแบบอินมากเลยนะตอนนั้นแบบ
เออคือ
แล้วพูดถึงแกปเยียระหว่างตอนที่ท็อปเล่น beyblade กลับมาถึง beyblade X อะช่วงนั้นหลังจากที่ตอนเด็กถึงตอนเนี้ยไม่ได้เล่นเลยนะ
ไม่มันก็ไม่ค่อยมีคนฮิตเนาะแล้วก็กลับมาฮิตใหม่ไง
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ beybladex ไปพร้อมกันซึ่งท็อปเนี่ยก็เป็นมือใหม่แบบมาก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 เพราะอันนี้ก็เป็นชิ้นแรกของท็อปเหมือนกัน ก่อนแกะขอพูดก่อนว่าเจ้าตัว beyblade เนี่ยเขาจะมีสายเฉพาะของแต่ละตัวด้วยนะ ก็จะมีสาย Attack ชื่อตรงตามชื่อเลยโจมตีแบบรุนแรงเน้นการโจมตีเป็นหลัก และใน beybladex เนี่ยสามารถชนจน burst ได้เลยคือแตกกระจาย
ก็จะได้คะแนนเพิ่มใช่ไหม
ถูกต้อง เพราะว่าเขาคิดเป็นแบบคะแนนด้วยนะในการแข่งขันแบบ beybladex อ่ะ
อ๋อมันมีแบบแพ้หลายแบบเหรอ
ใช่ มันมีแพ้หลายแบบเลย ต่อมาสาย Defense ก็คือสายป้องกันชื่อก็เหมือนตรงตามชื่อเหมือนกัน ก็คืออึดถึกโจมตีหนูมาเลย
ให้เขาแพ้ไปเอง
ใช่ เพราะว่าเรามั่นคงหนักแน่น ยืนนิ่งๆ ซึ่งใครที่ชอบสายป้องกันก็ต้องเลือก Defense เลย แล้วก็รายละเอียดของ beybladex อะเราจะต้องเลือกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนในการใส่ด้วยนะ ซึ่งมีทั้ง 3 องค์ประกอบแน่ต่อไปเป็นสาย Stamina ซึ่งแต่ก่อนท็อปไม่รู้จักเลย จริงๆท็อปไม่รู้เลยด้วยว่า beyblade เขามีสายแยกออกมาแบบนี้สาย Stamina เขาจะเน้นแบบหมุนนานๆ สายเนี้ยท็อปคิดว่าเน้นการอยู่รอดคือฉันหมุนนานเธอจะชนฉันกระดงกระเด็นกระเด็นถ้าเธอล้มก่อนเธอแพ้นะ
ฉันยังไม่หยุดหมุน
ฉันจะไม่หยุดหมุนเพราะฉันยังหมุนอยู่ ใช่ไหมนะหลักการของสาย Stamina ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ สายสุดท้ายคือสาย balance ชื่อตรงตามชื่อเลยคือฉันอยู่ตรงกลางฉันไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดจะไป Attack ก็ไปไม่สุด Defense ก็ไม่สุดจะไป Stamina ก็ไม่สุดอยู่ตรงกลางจ้ะเขาบอกว่าสายเนี้ยเป็นสายที่เล่นยากที่สุดแต่ถ้าเล่นเป็นนะเก่งเก่งซึ่ง beyblade ทั้ง4สายเนี่ยก็แพ้ทางกันได้ด้วยนะเนี่ยขึ้นภาพให้ดูเลยมันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเป็นภาพสามเหลี่ยมแบบนี้เลยเนี่ย Attack ก็อาจจะได้เปรียบสาย Stamina สาย Stamina ก็อาจจะได้เปรียบสาย Defense และก็สาย Defense ก็จะ
อาจจะชนะใช่ไหมแอตแทก
ถูกต้องอาจจะชนะ Attack ส่วน balance อยู่ตรงกลางจ้า ซึ่งความสนุกไม่ใช่แค่สายนะเพราะว่ามันยังมีรายละเอียดอีกเยอะเลยเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า ซึ่งสำหรับใครคิดไม่ได้ว่าจะเล่นสายไหนก็ต้องซื้อทุกสายเลยนะจริงๆเพราะว่าเขาคิดมาดีนะปั๊มเนาะต้องมีเบเบด
เขาให้เราจ่ายเงินเยอะ
ใช่ เพราะว่าการแข่ง beyblade จริงๆเลยอ่ะเราต้องมี beyblade ถึง3ลูกเลยนะปาล์ม
อ๋อแบบว่าดูว่าเขาใช้ตัวไหนเราใช้ตัวไหนสู้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ว่าเราเอาไปลงเล่นแค่ลูกเดียวแล้วใครชนะก่อนก็คือ win เลยไม่ใช่นะเพราะว่าระบบ beybladex อย่างที่ท็อปบอกตั้งแต่ตอนต้นไงมันเป็นระบบนับแต้ม และใน beyblade 1ลูกมีทั้งหมด3องค์ประกอบซึ่งเราสามารถซื้อองค์ประกอบนั้นนะมาใส่สลับกันได้นะโอ้โหเพิ่มความเสียตังค์เข้าไปอีกนี่สิ่งที่เราสั่งมาก็คือสั่งมาเป็นเซตเริ่มต้นมี beyblade 2โห มี beyblade 2ลูกแล้วก็มีลานแข่งขันด้วย ถึงแม้จะมี beyblade ไม่ยุอะไรถึงแม้จะมี beyblade ไม่เยอะแต่ว่าเราก็จะมีสนามลองชูดไงปาล์ม
มีถึงสองตัวอยู่ใช่ไหม่
ใช ขอแกะแป๊บนึงนะ แต่นี่ของเราจริงๆแล้วอ่ะมันมีเซตที่มันเป็นเซตเล็กกว่านี้นะแต่อันนี้คือท็อปซื้อมาพร้อมสนามเลย กล่องเบอร์เริ่มเลยจริงๆแล้วอ่ะเขามีขายหลายแบบมากเลยนะคือแบบเป็นเซตแบบนี้พร้อมสนามก็มีจะเป็นกล่องสุ่มก็มีหรือว่าจะซื้อแบบแค่เป็นตัวเดี่ยวๆก็มีกล่องสุ่มก็อยากเปิดเหมือนกันนะปาล์มแต่ว่าเดี๋ยวขอลองเล่นก่อนคืออยากจะสุ่มหาตัว rare อ่ะ
โอ้มันมีตัว rare ด้วยเหรอ
ใช่มันมีตัว rare ด้วย
แล้วอันนี้คือเราได้สองตัวไหนอ่ะ
นี่เลยตามภาพเลยครับผมนี่ไงสีน้ำเงินของเราตัวแรกเนี่ยเขาชื่อดันบัสเตอร์นี่เห็นไหมสีน้ำเงินเท่ๆเลย
อ๋อสัญลักษณ์อันนี้คือ Attack ผมจำได้ก็คือตัวนี้เป็นสาย
ใช่อันนี้เป็น
Attack
ถูกต้องส่วนอันนี้เป็นค่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมที่ท็อปบอกมันจะมี3องค์ประกอบแบบนี้เลยเนี่ยทุกคนเห็นไหม beyblade ใน1ลูกเนี่ยเขาจะมี3องค์ประกอบเพื่อให้เราปรับแต่งคุณสมบัติต่างๆได้ด้วย
อย่างเช่นชิ้นนี้ก็จะมีค่าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วก็มาผสมกับชิ้นนี้มันก็จะเปลี่ยนลักษณะการหมุนการชนกันอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้องมันมีรายละเอียด detail อีกเยอะเลยอะซึ่งถ้าเป็นคนเก่งๆในการเล่น beyblade เขาจะรู้ไงว่าเอ้ยเราเอาตัวนี้มาใส่มาสู้กับตัวนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาปรับแต่งแต่สำหรับเขานะเห็นศัตรูปุ๊บ ไม่รู้เลย
เราก็ไม่รู้เอาตัวไหนลงสู้มั่ว
ใช่เน้นดวง อีกตัวหนึ่งที่เราได้มาตัวสีเหลืองนี้น้องชื่อว่าวิสัทหลอดปั๊มรู้ไหมสัญลักษณ์สีเหลืองๆส้มๆนี้คืออะไร
ๆ stamina
ถูกต้องนี่คือสาย stamina นี่
ไว้ดูตรงนี้ก็ต่างกันเลยอ่ะ
ใช่
แบบอันนี้เป็นแค่เป็นอันเนี้ยอันนี้เป็นวงกลมอะไรไม่รู้
ต้องบอกอันนี้คือชิ้นส่วนคือบิดลักษณะบิดมีเยอะมากเลยแต่ละสายเนี่ยดูดิลักษณะมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละสายอ่ะเนี่ยตัวกระทะประลองเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเห็นไหม
สนาม
สนามเพราะว่าตอนเด็กๆอะจำได้มันจะเป็นหลุมเหมือนกระทะทรงลึกเนาะแต่ตัวนี้มันจะเพิ่มตัวนี้มาเห็นป่ะสายสีส้มๆเนี่ยเขาเรียกว่า Extreme Line มันจะทำให้ beyblade อะถ้าวิ่งเข้าตัวเนี้ยมันจะทำให้ boost damage ให้มันวิ่งเร็วขึ้นแรงขึ้นอะ
ทำไมมันถึงเข้าเส้นนี้แล้วหมุนแรงขึ้น
เอาปาล์มสังเกตดีๆดิตรงลาย Extreme Line เนี่ยมันมีฟันปลาแบบเนี้ยแล้วมันเข้ากับตัวเนี้ย
อ๋อเข้ากับให้มันเพิ่มแรงไง
เนี่ย เข้ากับสาย attack มันก็เพิ่มแรงเข้าไปทำให้มันแบบฉันแข็งแกร่งขึ้นฟุ้งชนเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูของจริงว่ามันเป็นยังไงมาแกะกล่องดูกันเลย ถึงบอกไงว่าทั้ง3องค์ประกอบเนี่ยมีส่วนสำคัญหมดเลยนะ บางตัวเข้า Extreme Line แล้วแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เข้า Extreme Line ได้ไวพุ่งชนคู่ต่อสู้เลย beyblade มันไปไหน ทำไมเห็นแต่สนามอะ beyblade ไปไหนอะ ทุกคน beyblade หายอะมันหายไปไหนอะ
แต่ว่าทุกคนเห็นแล้วนะตอนเนี้ย
หรอมันเป็นฝาเปิดขึ้นมาผมก็เห็นแค่สนามนะแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอะ
เปิดใหม่สิ
เปิดอะไร ก็ไม่มีนี่ก็เป็นฝาปิดตัวนี้แล้วก็หรือมันอยู่ข้างล่างเบมันอยู่ข้างล่างฐานหรือเปล่า
ใช่ แต่ทุกคนเห็น beyblade หมดแล้ว
หรออยู่ไหนอ๋อ อยู่นี่ นี่คือสนามการแข่งขันคุณปาล์มอยู่ตรงนี้เลยนี่ Extreme Line นี่เห็นไหมมันเป็นฟันปลาแบบนี้เลยหยัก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 เต็มเลย Extreme Line เห็นไหมมันหยักหยักเหมือนสายชูดเลยอ่ะมันเหมือนแบบเพิ่มแรงสูงเลย
เหมือนได้ชุดใหม่ถ้าวิ่งเข้าตรงนี้วูบเสริมแรงเหมือนจะแบบจะแพ้
เพิ่ม วู
วิ่งเข้านี้ก็แรงขึ้นเหรอ
วู
เพราะมันน่าสนุกนะ
ไม่รู้เหมือนกันเราต้องลองดู จริงๆแล้วตัวสนามมันมี detail อื่นๆอีกนะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังขอดู beyblade ก่อนนะนี่ beyblade เดี๋ยวท็อปแกะแป๊บนึง อ่ะให้คุณปาล์มเลือกก่อนเลยว่าจะเอาตัวไหนเพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยให้คุณปาล์ม กับท็อปคนละตัว
เอาใส่ Attack ดันบัสเตอร์ดีกว่าสีน้ำเงินอ่ะ
เอ้า
เพราะเมื่อกี้ทางคุณท็อปบอกว่ามันมีอะไรนะ
การได้เปรียบกันเสียเปรียบกัน
ได้เปรียบใส่ stamina อีกตัวหนึ่งมันเสียเปรียบอ่ะ
ไม่แน่หรอกวิสัทหลอดของผมมันอาจจะเก่งกว่าคุณปาล์มก็ได้ ในกล่องเซตนี้ที่รับซื้อมานะทุกคนก็จะมีสนามมีตัว beyblade 2ตัวมีตัวชุดให้2ชุดและก็คู่มือมา
อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวแป๊กสนาม
อ๋อเป็นตัวล็อกสนาม
ใช่แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะล็อกยังไงนี่แล้วก็คู่มือท็อปแอบเห็นนะว่าเหมือนเขา shoot เล่นกับออนไลน์ได้ด้วยนะแต่
หมายถึงว่าเราชูดจริงเหรอ
ใช่เรา shoot จริงคือเขาอ่ะจะมีสนามแบบนี้แล้วก็ beyblade อ่ะลูกนึงแล้วเขาก็ shoot เล่นแล้วมันก็เชื่อมกับอันเนี้ยแล้วมันเหมือนไปสู้กับ
ไปแข่งกับคนอื่น
ใช่ไปแข่งกับตัวในออนไลน์อ่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตัว beyblade กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวท็อปจะมาอธิบายให้ฟังแต่ว่าความรู้สึกของท็อปในการจับ beyblade ในถุงครั้งแรกนะท็อปว่ามันหนักนะมันเป็นลูกที่มันมีน้ำหนักอยู่นะปัง
หนักกว่าที่คิดตอนแรกนึกว่าเป็นพลาสติก
ใช่ตอนแรกคิดว่าเป็นพลาสติกเบาๆแต่ว่ามันเป็นเหมือนโลหะเลยอะ ชิ้นส่วนบนสุดอันนี้เรียกว่า base ลักษณะเป็นแบบนี้เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนี่เป็นส่วนที่เอาไว้ชนกับคู่ต่อสู้นี่ตอนแรกอะท็อปดูแต่ภาพไงท็อปเข้าใจว่ามันเป็นพลาสติกแล้วมันไม่ค่อยมีน้ำหนัก
ตรงเนี้ยเนาะตอนแรกมองจากวิดีโอก็นึกว่าเป็นพลาสติกแต่มันเป็นเหมือน
ใช่ มันเป็นเหมือนโลหะนะแต่มันก็แต่ไม่เชิงอ่ะมันเป็นเหมือนโลหะชุบเราเคลือบ
ก็ไม่เชิงอ่ะ
อะไรอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้
แต่มันเหมือนคล้ายๆโลหะแต่มันผิวมันไม่ใช่โลหะขนาดนั้น
ใช่ แต่น้ำหนักมันได้นะมันเหมือนโลหะเลยนะ
อาจจะเป็นพลาสติกผสมโลหะ
เป็นไปได้อยู่ คือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฟังจากเสียงดูนะทุกคนว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ มันแข็งนะ <laughs> มันแข็งนะ
ไม่แข็งกว่าที่คิดอ่ะ
ใช่มันแข็งกว่าที่คิดนะซึ่งมันก็จะมีเยอะมากเลยนะส่วนตัวนี้กล่องเขียนว่าอะไรนะแดนบัสเตอร์ใช่ไหมตัวนี้ก็คือน้องแดนบัสเตอร์นี่ ลักษณะของ base เขาก็จะมีรูปทรงเขาเรียกว่าอะไรใบมีดเหรอเรียกว่าอะไรอ่ะอาวุธที่แตกต่างกันไปสำหรับสาย attack ก็จะเป็นแบบแนวฟันแหลมหน่อยชนแรงกว่ามั้งนะ
ใส่ defense ก็จะเป็นแบบกลมๆมนๆอย่างงี้วะ
กลมๆใช่อะไรประมาณนั้น
พอเดาออกจากการมองเลยนะ
ใช่ดูจากลักษณะก็พอจะรู้เนาะว่าเป็นสายอะไรเนาะ
ไม่ออก <laughs> อันนี้ใส่อะไรนะ
เอาก็เป็นแบบ
attack
attack ไง ซึ่งมันมีเยอะมากจริงๆแล้วท็อปเห็นเขาจัด rank กันด้วยในกลุ่มว่า beyblade ใครอยู่ rank S บวก SA อะไรเงี้ยเขาจัด rank ด้วยนะนี่อันนี้ภาพท็อปให้ดูคร่าวๆนะอันนี้ท็อปเอามาจากกลุ่ม beybladex เนี่ยมันก็จะเป็น rank แบบตามประมาณนี้เลย
อุ้ยตัวละครเยอะมาก
เยอะมากแล้วบอกเลยว่าแต่ละตัวที่ท็อปมองท็อปก็ไม่รู้นะว่าต้องชื่ออะไร ก็อาจจะต้องเป็นคนที่เล่นแบบ beyblade แล้วก็คนที่แบบอยากจำเร็วๆเลยต้องดูการ์ตูนผมว่า
เนาะมันจะมีภาพจำแล้วจะรู้ว่าใครชื่ออะไร
จะจำ ใช่ภาพมันจะจำ ใช่มันจะแบบเหมือนตอนเด็กๆเราไงปุ๊บจำมันจำอยู่ในสมองเลย ชิ้นต่อไปตัวกลางทุกคนเรียกว่า ratchet ลักษณะมันเหมือนเบอร์เกอร์อยู่นะมันต้องประกบกัน3ชิ้นเนี่ยตัว ratchet เนี่ยคือตัวเชื่อมระหว่างตัว blade กับตัว bit นะทุกคนหน้าที่เขาก็คือถ่วงน้ำหนักเพิ่มความมั่นคงแหละอยู่ตรงกลางซึ่งบางตัวเนี่ยก็จะทำให้หมุนเร็วบางตัวทำให้แบบช่วยถ่วงน้ำหนักและบางตัวทำให้หมุนนานขึ้น ก็แล้วแต่สายแล้วแต่การปรับแต่งแล้วแต่เทคนิคเพื่อปรับแต่งคุณสมบัติต่างๆก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยอย่าง ratchet เนี่ยท็อปจะเห็นเขาเรียกเป็นตัวเลขอย่างเช่น360 480อะไรอย่างเงี้ยตัวเลขข้างหน้ามันมาจากนี่ทุกคนเห็นแง่งไหมอย่างเนี้ยยื่นออกมา1แง่งก็คือ1อย่างนี้ยื่นออกมา1 2 3 4 5ส่วนตัวเลขข้างหลังที่ท็อปบอก60 80มันคือความสูงของตัวนี้
ความหนาแบบ60 มิล 80 มิล
ถูกต้องใช่ความหนาของตัวนี้60มิล80มิลซึ่งตัว ratchet มันก็มีเยอะมากเช่นกันทุกคนดูนี่โอ้โห ทุกอย่างเยอะไปหมด อย่างของปาล์มตัวนี้น่าจะเป็น1แต่ว่าน่าจะเป็น160นะเพราะว่าจับดูแล้วไม่ค่อยหนาเท่าไหร่อย่างตัวนี้ก็จะช่วยแบบว่าช่วยทำให้คนอื่น burst ง่ายขึ้น
Burst คืออะไรนะ
ก็ burst คืออย่างนี้เลยออกมาเป็นแบบนี้เลยแตกกระจาย
อ๋อพอช นแล้วเขาแตกเหรอ
ใช่ตอนประกอบมาพอชนปุ้งเขาจะแตกเป็นชิ้นส่วนเลย เนี่ยกล่องเขียนถูกต้องท็อปเดาถูกด้วยเห็นไหม160ของท็อปเป็น
Ratchet เท่าไหร่ Ratchet 570
5ใช่ 570ของผมหนาวคุณปั๊มนิดนึงแล้วก็มี5แง่งนี่เลย1 2 3 4 5แง่งนี่คือ ratchet ไปตัวต่อไปตัวต่อไป ลิ้นพันกันไปตัวต่อไปกันดีกว่าตัวสุดท้ายเยอะมาก bit นี่คือชิ้นสุดท้ายอยู่ชิ้นล่างสุดของแฮมเบอร์เกอร์ของเราตัวนี้เรียกว่า bit มีเยอะมากเนี่ยขึ้นภาพให้ดูมันมีเยอะมากเลยขึ้นอยู่กับแต่ละสายเลยอย่างอันนี้ที่ท็อปบอกตอนแรกคือน้องเป็นสาย Attack ใช่ไหมจริงๆสาย Attack มันจะช่วยในการเข้า Extreme Line ได้ง่ายคุณปาล์มดูนี้นี่เห็นไหม มันเข้าแบบพอดีเป๊ะเลยอะคุณปาล์มดูดิ
อ๋อแล้วมันก็หมุน
ใช่เนี่ยมันเข้า Extreme Line แบบง่ายเลยอะพูดสำหรับไม่ใช่สาย beyblade ทุกคนนึกถึงอันนี้รองเท้าทุกคนเห็นรองเท้าบัลเล่ไหมเห็นไหมรองเท้าบัลเล่มันก็จะเป็นแบบที่มันอ่อนนุ่มที่เขาจะต้องเดินดึกๆๆๆแบบนี้ได้
มันต้องหมุน
ใช่มันหมุนต้องหมุนต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเต้นบัลเล่ใส่รองเท้าสเก็ตได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นเลยมันเป็น
มันก็ ต้องเลือกรองเท้าให้เหมาะกับสาย
ใช่ถูกต้องแต่เต้นบัลเล่ใส่รองเท้าสเก็ตได้นะจิก
จิกแล้วก็หมุนเลย
หมุนเลยแต่ <laughs> ก็จริงเนาะ เทียบกับของท็อปวิสัทลอดกับดรันบัตเตอร์ทุกคนดูนี่ลักษณะเบส
อันนี้คือ stamina ใช่ไหม
ใช่อันนี้สาย
แต่ว่าแบบนี้ดูเหมือน defense เลยเนาะ
ใช่ อันนี้สาย stamina อันนี้สาย attack เห็นไหมว่าลูกทรง blade ต่างกันเลย
จากความรู้สึกผมว่าอันน่าจะหมุนดีแน่เลยอะ
ใช่ไหมแต่ตัวนี้แพ้ทางอันนี้นะ มาเรามาประกอบ beyblade กันดีกว่าในการแข่งขันทุกครั้งในการที่เราจะไปแข่งขันเราต้องเช็คด้วยนะถ้าเราไม่เช็คมันก็อาจจะเกิดการหลวมพอมันหลวมคู่ต่อสู้ชนปุ๊บ burst เราเสียแต้มนะครับทุกคนเราต้องเช็คทุกครั้งวิธีการประกอบก็อันดับแรกก็คือเอาแผ่น blade ตั้งขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาตัว ratchet ประกอบเข้าไปแบบนี้ปุ๊บแล้วก็บิด บิดให้มันล็อกนี่เห็นไหมล็อกแล้วแล้วก็ใส่ตูดอันสุดท้ายก็คือตัวบิดใส่เข้าไปเลยกดธรรมดาให้ดังแก๊กเรียบร้อยนี่คือ beyblade ของเรา3องค์ประกอบครบ ส่วน ratchet เนี่ยเทียบของท็อปกับปาล์มให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายก็คือบิดกันดีกว่านี่คือบิดสาย Attack ของปาล์มและก็บิด Stamina ของท็อปดูดิรูปทรงต่างกันมากเลยดูดิดูดิ
เออทำไมจะหมุนได้เหรอทำไมไม่เป็นแหลมๆเลยอะดูดิตรง
เอาเราไม่จำเป็นต้อง
อันนี้คือทิ่มพื้นใช่ไหมส่วนเนี้ย
ใช่อันนี้คืออุ้ยขอโทษลุงอันนี้คือทิ่มพื้นแล้วก็ตัวนี้มันทำให้เข้า Extreme Line ง่าย
เป็น ทิ่มแบบบานๆอะ
ใช่อันนี้เป็นหัวแบบหัวตัดส่วนตัวนี้เป็นหัวมนเห็นปะแล้วก็มีเหมือนล่มเลยปาล์มดู
อันนี้แบบว่าเสริม balance สุด
ใช่เหมือนล่มเลย นี่แหละมันคือความสนุกงั้นเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่า มันสนุกที่เราสามารถผสมกันได้เนาะเราสามารถเปลี่ยน ratchet เปลี่ยนบิดอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยตามสบาย
ๆมันจะได้แบบเพิ่มความสนุกในการแข่งเนาะไม่งั้นก็แบบว่า
ถูกต้อง ก็จะเหมือนเดิมๆใช่ไหม
เออไม่แบบไม่อันนี้แพ้ทางอันนี้ชนะอันนี้แบบทำ
ถูกต้อง
beyblade ตัวเองให้แบบเป็นสายนู้นสายนี้
ใช่มันคือความแบบความสนุกที่เพิ่มขึ้น
สาย balance น่าสนุกนะผมว่าแบบทำ
ใช่
balance ไปทางแบบ attack นิดนึงหรือ balance ไปทางนี้นิดนึงอย่างนี้นะ
ถูกต้องแต่อันนี้ประกอบไงนะ
บิดแล้วก็เสียบแค่นั้นเลย
บีบชิมครีมกลุ่มนมอ๋อโอเคบิดให้มันล็อกแล้วโอเคล็อกแล้วแล้วก็ใส่ตูด ให้ดังแกรก มาเรามาเข้าโหมดการแข่งขันกันดีกว่าส่วนอันนี้กดยังไงกดลงไปอย่างนี้เนาะ
ล็อกสนามก่อนเพราะว่าดูจากน้ำหนักแล้วน่าจะรุนแรงอ่ะ
ใช่ ใช่ ปุ้งปุ้งปุ้ง
ของคุณท็อปดูตัวใหญ่กว่าของผมเยอะเลยอ่ะ
ใช่คุณปาล์มเลือกก่อนนะอันนี้ผมให้คุณปาล์มเลือกก่อน
ไม่เกี่ยวหรอกตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะ
ใช่ไหมยังไงผมก็ชนะ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะเป็นระบบการนับคะแนนปกติแล้วเขาแข่งกันยังไง
ตอนเราเด็กๆใช่ไหม
ตอนเราเด็กๆ
ใครล้มใครกระล้มก็แพ้
ใครล้มก่อนแพ้ใครอยู่นานคนนั้นชนะแต่อันนี้มีระบบการเก็บแต้มถึง4แบบ4แบบแบบแรกชนกันใครล้มก่อนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้1แต้มแบบนี้เรียกว่า spin finish ได้1แต้ม แบบที่2ชนกันปุ้งจนตัวแตกเลยแบบนี้ได้2แต้มเรียกว่า bird finish แบบที่3นี่คุณต้องมาดูในสนามนี่ถ้าสมมุติว่าคุณหมุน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 ชนปัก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 แล้วไฟได้ไฟหนึ่งตกลงไปตรงนี้
รูเหรอมันมีรูเหรอ
ใช่มันมีรูสนามนี้มีรูทั้งหมด2รูตรงนี้นะถ้าเข้ารูแบบนี้เราจะได้2แต้มแบบนี้เรียกว่า over finish แบบสุดท้ายได้คะแนนเยอะสุดถึง3แต้มก็คือถ้าเราชนกันปุ้งจนกระเด็นออกนอกสนามตรงนี้นี่บุก แบบนี้
หรือว่ากระเด็นแบบนี้ได้ไหม
กระเด็นแบบไหน
กระเด็นแบบ ออกไปงี้เลย
มูมันไม่น่าจะกระเด็นขนาดนั้นแต่ถ้าได้อย่างนั้นเขาเรียกว่า
เอ้า
extreme finish ได้ทั้งหมด3แต้มไปเลย
โอเค
ซึ่งระบบการแข่งขันนี้ใครได้4แต้มก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
อ๋อ โอเค
ต้องแข่งกันจนได้4 แต้ม
ไม่จำเป็นไม่ได้ต้องเล่นสามตาสี่ตาแค่ได้สี่แต้มก่อนชนะเลย
ใช่ ถูกต้อง นอกจากการเลือกคุณสมบัติ beyblade ในการสู้แล้วท็อปไปฟังคลิปพี่คนหนึ่งมาเขาบอกว่าลักษณะการชูดองศาการชูดอะมีผลต่อการหมุนของ beyblade ด้วยเดี๋ยวไปดู ไม่รู้ชุดแบบไหนเนี่ย และก็ความแรงในการดึงด้วยไม่ใช่ว่าดึงแรงจะชนะเสมอไปนะเราต้องรู้เทคนิคยากอ่ะ
เพราะแล้วแต่สายเนาะ
ใช่แล้วแต่สาย
ถ้าแบบมั่นคงอาจจะต้องดึงให้มันสม่ำเสมอออกไปดีๆเนาะ
ดึงแบบไหน ดึงแบบ
ไม่แล้วก็ช้าไป
อ๋อต้องดึงแบบให้มันมีความแรงคงที่ใช่ไหมต้องให้ลูกมันหมุนอยู่ตรงกลางเนาะให้มันนิ่งๆและก็องศาในการชูตถ้าเราอยากปะทะมันก็มีผลนะ
ใช่
แบบนี้เลยได้ไหม ให้มัน ปู้มีอะไรเงี้ยไม่น่าจะได้เนาะ
ผมเห็นตรงนี้มันมีแบบหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรเงี้ยมันแบบหมุนกันคนละทางมาแข่งกันได้ด้วยเหรอ
หรอไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
ก็มันมีเนี่ยอันเนี้ยหมุนไปทางเนี้ยหมุนไป
มันมีเหรอ หมุนไปทางขวาเหรอ
ใช่
เอาแล้วมันมีลูกศรหมุนซ้ายได้ด้วยเหรอ
เอ้าถ้ามันไม่มีเขาจะทำสัญลักษณ์ทำไมถ้ามันหมุนในทางเดียวแสดงว่ามันต้องมีแบบหมุนทางนี้ด้วยดิ
จริงเหรอ
นี่มันมีหลายแบบขึ้นอีกนะเนี่ย
อุ้ยน่าจะปวดหัวเลยเนาะ ขอสุดท้ายแล้วก่อนที่ไปแข่งกันมาดูตัวชูตกันดีกว่าลักษณะตัวชูตของท็อปและของปาล์มเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ต่างกันสี
ต่างกันแค่สีเนี่ยแล้วตัวชูตทุกคนเห็นตรงนี้ตรงนี้ไหม
ข้างล่างก็มีไหม
ใช่ไหม
ไม่มีอ๋อมีสองทาง
ใช่มันเหมือนจะไปต่อกับตัวปืนเป็นด้ามจับได้เพื่อให้เราจับถนัดขึ้นและชูตง่ายขึ้น
อ๋อ เผื่อคนถนัดซ้ายก็จับทางนี้เสียบทางนี้เขาก็เสียบทางนี้เงี้ยเหรอ
แต่ ใช่ ถูกต้องแต่ว่าในกล่องชุดนี้ไม่มีให้มานะให้มาแค่ตัวนี้นี่ไงม
จับชุดธรรมัดา
นจะจับแบบนี้ปะใช่ไหมมันจะมีตัวจับปะนี่ไงมันจะมีด้ามจับแบบนี้ต่อประกอบ
อ๋อ เอามาต่อกับตัวชูเดิม
ใช่ มันจะมีตัวต่อให้เหมือนจะต้องไปซื้อเพิ่มเติมอีกทีนึงหรือมันอาจจะเพิ่ม
องศา
องศา
ได้ง่ายขึ้น
ความมั่นคงในการชูหรือเปล่าคุณปาล์มอาจจะทำให้
หาเรื่องเสียเงินอีกแล้ว
เทพขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีผลไหม มา4แต้มก่อนชนะ มาลองดู
คือสังเกตแล้วสนามเขาออกแบบมาแบบนี้เพราะว่าเวลาเข้าตรงนี้จะได้พุ่งมาชนเลย
อ๋อเข้าใจแล้วไม่งั้นมันก็จะเข้าอย่างนี้ตลอดเลยเนาะไม่ต้องชนใคร
ไม่ออกมา
<laughs> ราววันพร้อมไหม
พร้อมตื่นเต้น
3 2 1 go shoot อุ้ยรุนแรงมาก เอ้า ตกเลย ไปอยู่ในหลุมเลยจ้าทุกคน รอบแรกผมตกหลุมแบบ over finish
คือผมได้
2 แต้มคุณปาล์มชนผมตกหลุมไปเลยอะ รอบที่2ท็อปจะกลับมาได้ไหม
ผมจะยิงเฉียงให้ยิงทางนี้ดีกว่า
อุ้ยมีการปรับองศาด้วยมา 3 2 1 go shoot โอ้โหรุนแรงสุดๆเลยอะ
3 โอ้ เฮ้ย
โอ้ย
ชนเองดับเองปะเนี่ย
อย่าพึ่ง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  ว้าวชนเองดับเองนะพี่น้อง รอบนี้ผมกลับมาชนะแล้วนี่แหละสาย stamina คุณปาล์มพยายามจะชนผมชนผมชนผมชนตัวเองหมดแรงเพราะฉะนั้นคุณปาล์มได้2แต้มผม1แต้ม
รอบที่สาม
รอบที่3มา 3 2 1 go shoot โอ้ หนูตัวแตก โอ้ ตัวแตกทะลุกระจายออกไปหลุดรอบสนามเลยจ้า <laughs> ดูตัวแตกเลย ตัวแตกบึ้ม แล้วก็ออกไปเลยจากสนามเลยโอ้โหมันรุนแรงขนาดนี้ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นคะแนนแต้มของคุณปาล์มก็คือ2
3 แต้มไม่ใช่แตกตัวแตกได้ 2
ไม่ใช่ ตัวแตกได้ 2แต้มรวมกับอันเก่าก็คือ4แต้มกับ
1 แต้มผมชนะแล้ว
<laughs> ขี้โกงเนาะทุกคนเนาะ
มันอยู่ที่การชูด
คุณปาล์มจะว่าผมชุดไม่ดีเหรอ
ผมลองเล่นตัวคุณท็อปดูไหมล่ะ
ลองสลับกันไหมล่ะ มา
1 ตาพอ1 ตาพอ
โอเค เอาทำไมไม่เล่นให้มันครบสิ
ให้มันรู้เลย
โอเค เมื่อท็อปสลับมาเล่นสาย Attack อะไรจะเกิดขึ้นครับทุกคน มา 3 2 1 go shoot ว้าว เกือบหลุดว้าวว้าว
ออกนอกสนามไปเลย
ใช่ กระเด็นออกไปเลยแล้วก็ไปวิ่งต่อด้วยนะ ไม่ใช่ไม่วิ่งนะ ไปวิ่งต่อด้วย เห็นไหม Extreme Finish โอ้โห3แต้ม
แล้วตัวผมยังหมุนอยู่เลย
ใช่ <laughs> หมุนเลย แต่คุณปาล์มแพ้แล้ว เพราะคุณปาล์มถูกต่อยกระจายออกไปนอกสนามเลย
ไม่แต่อันนี้คือตัวผมนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าผมเลือกไว้แต่แรกแค่ให้คุณท็อปชูด
เอ้า คุณปาล์มว่าจะว่าตัวคุณปาล์มดีว่างั้นน่ะ เมื่อกี้ก็คือ3แต้มไปเลย เรามาเล่นให้มันจบเกมเลยดีกว่า อ่ะ คุณปาล์ม
เมื่อกี้คุณท็อปได้
3แล้ว
เพราะว่าผมออกนอกสนาม
ถูกต้อง
ก็คืออีกแต้มเดียวผมแพ้เลย
อีกแต้มเดียวใช่ ชนะแบบไหนก็ได้ของผมอีกแต้มเดียวชนะแล้ว มาแต้มสุดท้ายของผม 3 2 1 go shoot ไปเลยพี่ โอ้เข้า Extreme Line
เฮ้ย
ปุ้ม
เอาสิ
เอาสิเอาสิอุ้ยถ้าอย่างนี้
หมุนดี
รู้สึกเกมผมจะแพ้
ๆเย้
ถ้าเมื่อไหร่ที่stamina ไม่ค่อยกระเด็นแล้วก็
ไม่ออกนอกสนาม
สู้ไม่ได้เลย คือพยายามจะเข้า Extreme Line เพื่อ boost damage แต่ว่าหมดแรงก่อน 3-1 ไม่จบง่ายๆแฮะ อีกแค่แต้มเดียวเนี่ย เพื่อหนึ่งแต้มสุดท้ายเราจะชนะแล้วมา
Three
2 1 go shoot ว้าว อุ้ยมาทรงไม่ค่อยดีเลย ไม่มีแรงจะ boost แล้ว ไม่มีแรงแล้ว3-2แต้มไม่จบง่ายๆแฮะ อีกแค่แต้มเดียวเองอ่ะทุกคน
มา Three
2 1 go shoot ปุ้ง หมุนอีกที ปุ้ง ปุ้ง อีกทีหนึ่งไม่ไหวแล้ว <laughs> สู้ไม่ไหว 3-3แล้วอะหรือว่าเราจะแพ้ ดูความมั่นคงของสาย stamina สิ ยังไม่หยุดหมุนเลย แมตช์ตัดสินแล้วแหละ ไม่ว่าเราจะได้กี่แต้ม คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ สู้กันนะลูก สู้กันนะลูก
Three
2 1 go shoot แรงๆเลยจุ๊บจุ๊บ ว้าวชนะ เข้าใจความสนุกมันแล้วกว่าจะได้แต่ละแต้มเนี่ยมันยากมากเลยแค่หนึ่งแต้ม
มันสูสีนะ
ใช่สูสีมากเลยนะ 3-3 แล้วผมมาพลิกรอบสุดท้ายคุณปั๊มกระโดดลงหลุม over ไปเลยจ้า
แต่มันคือตัวผม
ภูมิใจ เอ้ามันอยู่ในมือผมมันก็กลายเป็นตัวผมแล้วเพราะผมเป็น player ผู้เล่นแล้ว จริงๆแล้วเรามี2ตัวเนี่ยเราสามารถสลับพวก ratchet หรือ bit ก็ได้นะมาสลับกันเล่นก็ได้นะเพื่อแบบ
แต่มีแค่สองตัวเองอะ
ใช่ไหมไปซื้อเพิ่มไหม ไปซื้อเพิ่ม
ผมว่านะถ้าตัวนี้ผมใส่ตรงอันนี้เอ้ยตัวนี้ถ้าใส่
อ๋อถ้าถอดออกมาแล้วสลับ
ความหมุนเร็วกว่านี้อีกนิดนึงอะอาจจะชนะนะ
ลองดูไหมล่ะเอามาสลับกันไหมล่ะ
แค่ตัวเนี้ย
อ่ะแค่ตัวเนี้ยแค่ตูดอ่ะเพราะว่า
ผมเอาตัวสีเหลือง
โอเคเอาตัวสีเหลืองไปส่วนอันนี้ก็จะเป็นสาย Attack ที่มีความ balance และมั่นคงด้วยตัวบิดนี้
เพราะผมจะเป็นสาย balance ที่แบบหมุนเร็ว
มีความหมุนเร็วโอเค รอบสลับบิดเล่นกันแบบเล่นๆมา 3 2 1 go shoot โอ้ โอ้ กระเด็นออกไปเลยแล้วดูบินดิวิ่งดิวิ่งไปอ่านมากเลยอ่ะ แผนคือยังไงนะเมื่อกี้
แผนคือก็อยากให้เข้า Extreme Line เพื่อจะได้ boost แต่ไม่คิดว่าจะ boost ออกไปเลย
ตัวเองอะมีความแบบ stable อยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วแล้วดันวิ่งเข้า Extreme Line แล้วพุ่งออกไปเองเลยโอเคมันสนุกแบบนี้นี่เองท็อปเลยว่านี่ได้เล่นแล้วนะท็อปว่าท็อปต้องมีเพิ่มแน่เลยอะไม่จบที่2ตัวชัวร์
อยากเปิดกล่องสุ่มมีตัว rare ด้วยนะ
อยากเปิดกล่องสุ่มมาแล้วเอามาแข่งกันนะคุณบัม
เราต้องมีให้ครบคนละ3ดิมันถึงจะมาแข่งกันได้
มันต้องมีมากกว่านั้นดิเผื่อเราจะได้มาสลับ ratchet สลับบิดกันด้วยอะปาล์มมันต้องมีเท่าไหร่ถึงจะพอเนี่ย และใครที่มี beyblade มี beyblade กี่ตัวคอมเมนต์บอกหน่อยสิแล้วมีตัวไหนที่แบบขี้โกงขี้โกงอ่ะคอมเมนต์บอกหน่อยสิตัวเทพๆอ่ะจะไปซื้อมาเล่น
แค่กล่องไง
ฮะโอ้ใช่เมื่อกี้เพิ่งไปเห็นคำเตือนกล่อง เนี่ยเห็นคำเตือนไหมห้าม twerk
Work ตอนเล่น
ใช่ห้าม twerk ตอนเล่นจริงๆแล้วผมคิดว่าด้วยความที่ตรงนี้ไง
กระเด็นได้ห้ามเอาหน้าใกล้
มันกระเด็นได้ก็คือ ห้ามมาหน้าใกล้ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่ห้าม twerk นะ
ไม่มีใครเขาคิด twerk หรอก
ผมนี่ไงคิดว่า twerk เล่นเนี่ย
ใช่ไงไอ้ยสู้ดิ
สู้ดิสู้ดิชุดชุดอย่างเงี้ย
ก็ twerk อ่ะ
แล้วก็ twerk twerk